อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้
ค่ะ
ทำเอาจนขาดตลาดหาซื้อยังไงก็ไม่ได้เลยสาวสี
อ๋อ
จนล่าสุดเราได้เห็นในคลิปของทางช่องข่าวไทยรัฐบันเทิง
ค่ะ
ก็ได้มาลงคลิปเหมือนได้สัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็สัมภาษณ์ถึงประมาณว่าอุ๋งอิ๋งถูกยกให้เป็นเจ้าแม่ เพราะว่าน้องเคยให้โชคแฟนคลับแฟนเพลงถูกมาหลายๆงวด
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเป็นแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งจริงๆเราจะรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ดวงดีมากๆ แล้วแฟนคลับแฟนเพลงคนไหนที่ติดตามน้องมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็มีดวงเพราะว่ามีดวงกับน้องก็จะได้โชคกับน้องมาตั้งแต่น้องเข้ามามาในวงการใหม่ๆเลยสาวสี
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
แต่สำหรับคนไม่มีดวงอย่างเราอย่างเงี้ยก็ไม่เคยถูกอยู่แล้วอือ
เราก็ได้อยู่นะงวดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อ่าเราอ่ะไม่ค่อยมีดวงแต่แต่เห็นนะน้องแบบว่าบอกถูกหลายงวดอยู่
อ่า ค่ะ
ถ้าแบบว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าตีเป็นจับเป็นหลังๆก็ถูกหมดอืม
ใช่ไหมคะ
จนล่าสุดเนาะที่พูดถึงเมื่อกี้ว่าข่าวไทยรัฐบันเทิงก็ได้ไปสัมภาษณ์น้องว่าเหมือนน้องถูกยกให้เป็นเจ้าแม่แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงอุ๋งอิ๋งก็บอกประมาณว่าก็อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งแหมอุ๋งอิ๋งเดินสายทำบุญประจำเวลาไปทำบุญแฟนคลับแฟนเพลงก็จะชอบส่อง
อืมค่ะ อืม ค่ะ ใช่ไหมอ่า
อ่าเวลาไปอย่างศาลแม่ฮันนี่หรือว่าไปกับบอสโจที่ไปอ่าอ่าอะไรนะวัดหัวลำโพงอะไรเงี้ยอ่าแฟนคลับแฟนเพลงก็คือจะรอคอยเหมือนเป็นความหวังของหมู่บ้านเป็นความหวังของประประเทศเลยอืม่
ค่ะ ค่ะ ใช แล้วก็
จนถูกยกให้เป็นเจ้าแม่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งรู้สึกยังไงก็จะมีบทสัมภาษณ์เนาะของทางไทยรัฐบันเทิงเนาะก็
ค่ะ อ่าค่ะ
ก่อนสิเข้าวงการหล้าก็ไปจั่งซี้ซุมื้อจ้ะกับแม่
บอกเนี่ย อันนี้หมายถึงไปทำบุญอืม
อันนี้ <laughs> มันก็แล้วแต่โชคของพ่อพ่อแม่แม่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหล้าก็อยากบอกพ่อแม่แม่ว่าหล้าบ่แม่นเจ้าแม่ค่ะ เพราะว่าหล้าก็เป็นหล้าจ้ะเจ้าแม่คือเจ้าแม่เพราะว่า
อืม อืม
อืม
บ่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันนะจ๊ะ
อืม
นี่แหละเออ
อุ้ยแต่ดูน้อง
อุ๋งอิ๋งก็ได้บอกงี้
น้องแบบพูดดีขึ้นพูดเก่งขึ้นเนาะใช
อืมอุ้ยแต่น้องพูดเก่งขึ้นด้วยประสบการณ์ด้วยแบบว่าระยะเวลาเนาะที่น้องได้อยู่วงการมาก็เกือบปีแล้ว
่ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าพัฒนาการของน้องมันมันเพิ่มขึ้นหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการ
ค่ะ
entertain หน้าเวทีการฟ้อนการรำหรือแม้กระทั่งการตอบคำถามสื่อมวลชนอันนี้น้องทำดีขึ้นมากๆแล้วก็ดีขึ้นหลายแบบหลายเท่าเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ไม่อยากจะนึกถึงเลยว่าอนาคตต่อไปสักสี่ปีห้าปีนี่คงเป็นแบบว่าคงหาตัวจับยากจริงๆสาวสี
อืม ใช่
อ่า
ค่ะพอด้วยน้องก็คือสัมภาษณ์สดเนาะในในบางรายการก็คือเป็นรายการสดเลยนะบ่าวโจ้
อืม อืมอืมใช่
ต่อให้เป็นบันทึกเทปนะน้องก็แบบทำออกมาได้ดีเราก็ขอชื่นชมน้องอิงเนาะที่พัฒนาขึ้นทุกวันแล้วก็นี่แหละอย่างที่บ่าวโจ้ได้บอกมาในช่วงแรกใช่ไหมว่าอะไรขาดตลาดบ่าวโจ้
ครับ อืม อือฮึ
อะไรขาดตลาด
ขาดตลาดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
วันที่น้องไปร่วมงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ค่ะ
น้องก็ได้ไปเดินพรมแดงกับบอสโจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ไปด้วยนั่นแหละแล้วทีนี้วันนั้นน้องก็ได้ใส่แบบว่าเหมือนเป็นกำไลเป็นคล้ายๆ
ค่ะ ค่ะ
wristband ที่แบบว่าเหมือนเป็นคิวเข้างานนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อเหมือนลงทะเบียนเข้างานใช่ไหมคะค่ะ
แล้วก็แอบไปส่องอ่า เห็นเสี่ยนนท์น่ะแอบไปส่องแล้วก็ไปถามว่าเนี่ยเลขอะไรแล้วเสี่ยนนท์ก็เอามาลงก็เป็นเลข
อ่า อ๋อค่ะ
F ตัว F ก่อนแล้วก็หนึ่งสี่เป็นเลข
ค่ะ
เอฟ สิบสี่นะอื
อ่
ม
ก็คือหนึ่งสี่เนาะแต่ที่สำคัญอีกก็คืออะไรนะป่าโจ้
เนียนครับ มันมาตรงกันตรงที่ว่าเชื่อไหมพออุ๋งอิ๋งวินาทีที่ประกาศผลรางวัลแล้วอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลถึงสองรางวัลมันก็เลยเป็นสองคลิปไงและอีกคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปที่สัมภาษณ์แม่หน่อยอย่างนี้แล้วคลิปนะอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลใหญ่ระดับประเทศนะครับผมอ่าในช่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมคลิปนี้ก็ติด
ค่ะ
แฮชแท็ก สิบสี่ ในมาแรงในช่อง YouTube ประเทศไทยนะครับอ่ะหนึ่งสี่อีกแล้ว
โอ้หนึ่งสี่อีกแล้ว
หนึ่งสี่อีกแล้วอ่าและหลังจากนั้นอีกไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
อ่ะ และอะไรอีก ค่ะ
ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ลงคลิปที่ว่าพออุ๋งอิ๋งรับรางวัลเสร็จสื่อมวลชนแล้วก็ทีมงานก็ได้ออกมาสัมภาษณ์แม่หน่อยสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกนะตอนนั้นแม่หน่อยก็พูดประมาณว่าแม่หน่อยก็เพิ่งรู้นะคะว่าอุ๋งอิ๋งได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงถึงสองรางวัลเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ณตอนนั้นก็แม่หน่อยก็บอกว่าต่อให้น้องอาจจะได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งหรือไม่ได้เลยแม่หน่อยก็ยังภูมิใจในตัวน้องอะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้น้องทำได้แล้วอู้แม่หน่อยถึงน้ำตาไหลเลยเราเราดูเราเราแบบว่าเรายังร้องไห้ด้วยเลยอย่างเงี้ยอืมและคลิปนี้นะครับผมคลิปที่สัมภาษณ์แม่หน่อยเนี่ยความรู้สึกของแม่หน่อยเนี่ย
ค่ะ ใช่ไหม อืม ค่ะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ถูกปล่อยออกมาในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทำให้คลิปนี้ติดแฮชแท็กสี่สิบเอ็ดในมาแรงในช่อง
อืม
YouTube ประเทศไทยอีกหนึ่งแฮชแท็กอีกแล้ว
อ่า
มาแรงอีกแล้วอืมอ่ะสี่สิบเอ็ดสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่ สี่หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง โอ้มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นเบาโจ้
ทีนี้ ทีนี้
อ่ะ
วุ่นวายเขาเรียกว่าว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยกว่า
วุ่นวาย ต้องวาวุ่นกันเลย
ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับตอนนี้หนึ่งสี่สี่หนึ่งขาดตลาด
ค่ะ นี่ฉันเห็นเบาโจ้
ทุกวันนั้นไงที่มาหน้าบ้านไงที่ถามว่า
<laughs> ที่มาหน้าบ้าน
หนึ่งสี่มีไหมครับแม่พ่อค้าบอกว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เลขดังว่างั้นดังมาจากตรงไหนก็คือตรงนี้แหละ
เพิ่งหมดวันที่ประกาศผลรางวัล่นี้แหละเพิ่งหมดที่แรกเหลือ
ใช อืม ทั่วตลาดก็ไม่มีโทรไปถามแถวแถวเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนขายลอตเตอรี่อยู่ก็ไม่มี
อ่า ไม่มีแล้ว ไม่มี
และที่สำคัญไม่ใช่ไม่มีแค่อย่างเดียวอั้นด้วย
อุ๊ย
ไม่รู้อะไรอั้นนะพี่น้องนะ
ค่ะ
อั้นทั่วราชอาณาจักรจริงๆอืมตายแล้ว
แน่นอน ก็เราก็ได้เห็นมาตั้งแต่น้องอิงเนาะก็ไปเหมือนกับแก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วก็ล้วงปิงปองตั้งแต่ตอนนู้นแหละก็คือเหมือนน้องพอได้ตัวนี้ออกมาแล้วก็คือหายากจริงๆกับตัวเลขนี้
อืม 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 ครับ อืม
และอีกอย่างที่บ่าวโจ้ได้พูดไปก็คือมันบังเอิญมันเหมาะเจาะอะไรหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ
นี่แหละยิ่งแบบเต็มๆเลยนะคือไม่ต้องตีไม่ต้องกลับแล้วนะ
อืม อ่า ครับผมก็เชื่อว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งหรือแม้กระทั่งว่าหลายๆคนพอได้เห็นเลขนี้ก็คงได้ไปจับจองกันไปแล้วแหละ
จริงไหม ค่ะ
แต่อย่างที่อุ๋งอิ๋งพูดนั่นแหละครับว่าถ้าใครมีดวงคนนั้นก็ถูกแต่ถ้าไม่มีดวงก็ไม่ถูกก็อย่าแบบว่าอย่าว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเจ้าแม่เลยอุ๋งอิ๋งก็เป็นแค่แบบว่าคนคนหนึ่งนี่แหละแต่ว่าน้องอ่ะเป็นคนที่มีดวงแล้วก็โชคดีไงแล้วแฟนคลับแฟนเพลงที่เอ็นดูน้องรักน้องอะไรเงี้ยก็อาจจะได้โชคดีไปกับน้องด้วยอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะแล้วล่าสุดนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้โพสต์
ค่ะ ค่ะ ใช่ เรา ค่ะ ค่ะ
Facebook ผ่านอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นการส่งงานเหมือนประจำนั่นแหละสาวสีแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง
ค่ะ เซอร์ไพรส์อะไรคะ
เซอร์ไพรส์คือพวงมาลัยช่อดอกไม้พวงใหญ่ อ่าจาก ต่างประเทศครับ
โอ
โอ้ อ่าน้องบอกว่าอย่างนี้นะครับผมว่า
ค่ะ
ส่งงานวันนี้ค่ะขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าขอบพระคุณที่ฮักแพงหลามาตลอดเด้อจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เอ็นดูหลาคอย support หลาในทุกๆเรื่องคอยแนะนำหลาตลอดมือนี้มีเซอร์ไพรส์จากพี่ฮักจากต่างประเทศและกะมาลัยจากพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคน
ค่ะ
ขอบพระคุณที่ช่วยกันโหวตให้หลาได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน
ค่ะ
หลา ฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้าอ๋อแล้วก็เป็นการโชว์มาลัยเนี่ยมาลัยพวงเนี่ยคือมาลัยมาจากต่างประเทศเซอร์ไพรส์น้องแล้วก็เขียนว่าอะไรรู้ไหม
จ้า คือแน่นมาก ใช่ไหมผู้ ช่อใหญ่มากๆเลยค่ะ
รางวัลคนเก่งอ้ายฮักเกาหลี
อื
อืมแสดงว่ามีอ้ายฮักอยู่เกาหลี
ม ก็คือ เอฟ ซี ต่างประเทศน้องเยอะนะไม่ว่าจะเป็นสั่งตัดชุดสีทองนั่นไงบ่าวโจ้ก็เป็นจากต่างประเทศเหมือนกันต้องบอกเลยว่าน้องอุ๋งอิงนะคะคือไม่ว่าจะทำอะไรนะคะแฟนคลับ
เยอะเยอะเยอะ อืมอืม อือฮึ อ้าว อืม
เอฟ ซี ก็ คือคอยที่จะ support น้อง
ครับ
แล้วอย่างที่น้องได้รับรางวัลนะคะในคมชัดลึกอวอร์ดที่ผ่านมาก็ทำให้น้องนะคะเป็นที่แบบรู้จักวงกว้างขึ้นนะบ่าวโจ้เห็นว่าเมื่อวานนี้นะคะน้องก็ได้งานเป็นงานแบบไลฟ์สดใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ ใช่
ไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์และก็เห็น
ตอนนี้งานเข้ารัวๆมากงานเยอะมากอืม
ใช่งานเข้ารัวๆแล้วก็เห็นว่าทางบ้านของน้องอุ๋งอิงเองนะคะก็จะมีเหมือนกับเอ่อบ้านของน้องเนี่ยจะได้เป็น
ครับ
ตัวแทนหรือว่าจะเป็นเอ่อที่สีอะค่ะจะเข้า งานสีจะเข้านะบ่าวโจ้แต่อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะทางศรีสะเกษสร้างบ้านได้ออกมาบอกอีกทีออกมาแจ้งอีกทีเพราะว่าเห็นว่ามีเกริ่นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็คือแฟนคลับเอฟ
อืม อือฮึ อื ม อ๋อคือ
ซี อ่ะก็คือ
สปอนเซอร์เลยใช่ไหมสีเลยใช่ไหมอ๋อโอเคครับก็ต้องมารอดูกันเนาะ
ใช่สปอนเซอร์ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่เราก็เห็นหลังจากที่น้องสร้างบ้านก็คือมีติดโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ก็ติดให้นะบ่าวโจ้
อืม พอดูเถอะพอสร้างบ้านเสร็จน่ะของแทบไม่ต้องซื้ออะไรเลยในบ้านเพราะว่าแฟนคลับ
ใช่ไหมคะ
เอฟ ซี ก็คือรักน้องมากแล้วก็คอยที่จะ
ค่ะ
support สนับสนุนน้องตลอดบางคนเขาก็รักอ่ะ
ใช่ไหมคะ
รักน้องในความที่เป็นน้องเขาก็อยากซื้อให้ในความน่ารักของน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่ะนี่นะครับผมก็คือเป็นเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นมาซึ่งลอตเตอรี่มันขาดตลาดจริงๆหาซื้อไม่ได้จริงๆแล้วเลขนี้ก็มีแววนะ
จริงๆค่ะ
มีแววเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยอะไรมันจะตรงกันขนาดนี้แล้วอะไรอย่างไม่อย่างหนึ่งตรงกันรู้ไหม
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สูงค่ะ ค่ะ
เลขทะเบียนรถบ่าวโจ้ที่ไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนั้นมีคน้ทักอยู่ว่า
โอ
สี่หนึ่งเหมือนกันไงสาวสีเออเลขท้ายคือสี่หนึ่งอ่ะอ่ะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมเนาะก็พอหอมปากหอมคอนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นการสนับสนุนว่าจะให้งมงายหรือว่าในให้แบบว่าไป
ใช่ไหม อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
เชื่อเรื่องโชคลาภเรื่องหวยอะไรกันแต่อย่างใดนะครับเป็นการเอามาเล่าให้
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะครับส่วนวันนี้นะครับผมทางบ่าวโจ้ดีไซน์และก็สาวสีเมืองเลยก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ